สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือคุยตามข่าวนะคะเราเกาะติดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมมาทั้งสัปดาห์แล้วนะคะจริงๆวันนี้เนี่ยครบรอบเจ็ดวันนะคะที่มีหลายฝ่ายนะคะโดยเฉพาะบรรดาหมอปลายพรายกระซิบเนี่ยนะคะที่บอกว่าน่าจะเห็นความชัดเจนในช่วงสัปดาห์นี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการตั้งประเด็นเอาไว้แรกๆเนี่ยทิศทางของมันเนี่ยมาทางอุบัติเหตุมาตลอดเลยนะคะแต่สิ่งที่หมอปลายพูดเอาไว้ว่า มันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุตรงนี้ทำไมถึงพูดตรงนี้ออกมานะคะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะเอ่อเราจะคุยกันถึงเรื่องของคดีความด้วยเมื่อวานนี้มีความชัดเจนของคดีหลายต่อหลายประเด็นนะคะทั้งเรื่องของคนขับเรือก็คือคุณโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือแน่นอนและสรุปช่วงเวลาการตกน้ำของคุณแตงโมได้อย่างชัดเจนที่ตำรวจออกมาแถลงนะคะวันนี้ที่ฉันอยู่กับสองท่านนะคะท่านแรกนะคะก็คือหมอปลายพรายกระซิบนะคะดรนรนรวรชาพินิจโภคากรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ วันนี้มาแถลงกันหน่อยนะ <laughs> โดนยับอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ยับเลยค่ะ
อ่ะอีกฟากหนึ่งนะคะทนายรัชพลศิริสาครนะคะพูดถึงทิศทางการสอบสวนคดีหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะทนายรัชพลคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอปลายสวัสดีคุณจิ๊บครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทิศทางการสอบสวนคดีหลังจากนี้เป็นยังไงคะเมื่อวานมีความชัดเจนออกมามากขึ้นละดูเหมือนกับว่าจะเห็นชัดว่าคนที่ขับเรือในช่วงเวลาที่คุณแตงโมเนี่ยตกจากเรือคือคุณโรเบิร์ตหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือ
ครับ ครับ
ทนายมองยังไงคะทิศทางหลังจากนี้
คืออันดับแรกเนี่ยถ้าชัดเจนนะฮะว่าใครเป็นคนคนขับเรือเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคนที่ขับเรือเนี่ยอาจจะต้องรับผิดนะครับแต่ว่า
ค่ะ
จะรับผิดในข้อหาเจตนาฆ่าหรือว่าเจตนาทำร้ายหรือเปล่าตรงเนี้ยผมว่ามันยังไม่น่าจะไปถึงนะครับน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนเบื้องต้นเนี่ยนะครับเท่าที่มองกันเนี่ยนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับผม
อืมค่ะค่ะแล้วแล้วคุณแซนที่อยู่ท้ายเรือล่ะคะที่เป็นคนที่อยู่ใกล้คุณแตงโมที่สุดในช่วงเวลาที่เกิดเหตุมีโอกาสที่จะรับรับโทษอะไรยังไงบ้างไหมคะถ้าดูจากรูปการตอนนี้
คุณแซนเนี่ยครับเท่าที่ผมมองนะฮะคือถ้าเกิดว่าเรื่องที่เขาเล่าเป็นจริงเนี่ยนะครับแล้วก็เขายอมให้คุณแตงโมเนี่ยจับขานะครับแล้วเขาไม่ใช้ความระมัดระวังตามสมควรซึ่งคนในภาวะเช่นนั้นควรจะมีนะครับปล่อยให้คุณแตงโมเนี่ยนะครับหลุดล่วงลงไปตกเรือไปเนี่ยนะครับผมมองว่าก็เข้าข่ายนะฮะในเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเช่นกัน
อืมค่ะ
นะครับผมเพียงแต่ว่าเรื่องที่ไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่าอาจจะต้องสอบสวนในเบื้องต้นในเรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับ
ค่ะค่ะซึ่งซึ่งการสอบสวนเรื่องการฉี่ท้ายเรือแน่นอนว่ามันค่อนข้างจะยากนะในช่วงเวลานี้เพราะว่าเอ่อแน่นอนว่าเราฟังด้านหนึ่งเนี่ยมาจากแค่ว่า พฤติการของคุณแตงโมในช่วงเวลานั้นเป็นยังไงมันก็มีทางฝ้าของนักกฎหมายขึ้นมาตั้งประเด็นกันอยู่เหมือนกันว่าถ้าสรุปออกมาว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกเรือเพราะฉี่ท้ายเรือทุกอย่างคือมันพลิกเลยว่า คดีมันจะอยู่แค่นี้ แล้วคนที่ผิดจริงๆก็คือคุณแตงโม กับอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ขับเรือแค่ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
เป็นไปได้ครับคือ ผมมองถ้าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมมองยังไงนะคุณแซนก็อาจจะต้องมีส่วนรับผิดด้วยครับในเรื่องของประมาทนะฮะเพราะว่าคุณไม่ใช้ความระมัดระวังในเมื่อคุณแตงโมเขามาขอจับขาแล้วเนี่ยนะครับคุณจะต้องล็อกตัวเขานะครับหรือว่าเอามือเอื้อมไปจับไม่ใช่ว่าเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้ด้วยเช่นกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะเออทีนี้ถ้าถ้ามองในเคสของการพลัดตกเรือจะเกิดเหตุอะไรก่อนนั้นไม่ทราบแต่ไม่ได้เกิดจากการปัสสาวะท้ายเรือล่ะคะถ้าในมุมนี้เนี่ยเอ่ออาจจะเป็นแรงกระชากของเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆนานาซึ่งเรายังไม่สามารถฟันธงได้ตอนนี้เนี่ย เกมจะพลิกไหมคะคดีจะพลิกไปไหมคะ
คดีพลิกไหมสามารถที่จะเป็นไปได้ครับเพราะว่ามันมีเรื่องของประมาทกับเจตนานะครับถ้าหากว่าการที่กระชากเรือเนี่ยนะครับคุณกระชากโดยประมาทคือไม่ได้เจตนาจะให้คุณแตงโมล้มหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยฮะคือเป็นการขับเรือตามปกตินะครับแต่ว่าไม่ทันระมัดระวังนะครับอันนี้คือเรื่องของประมาทนะครับแต่ว่าถ้าคุณสมมติสมมตินะว่าทะเลาะกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแตงโมเดินไปท้ายเรือแล้วคุณก็โมโหมากนะครับก็เลยขับเรือกระชากเพื่อกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของเจตนานะครับแต่ว่าคงไม่ใช่ผมผมมองว่าคงไม่ถึงกับเจตนาฆ่าหรอกนะครับเพราะว่า
อืม
คุณคงไม่อยากให้เขาตายนะครับอาจจะเป็นเจตนาทำร้ายร่างกายเพราะว่าการกระชากเรือเนี่ยมันทำให้เห็นได้ว่าคุณแตงโมเนี่ยอาจจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าถึงแก่ชีวิตนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของเจตนาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายก็เป็นไปได้ครับผม
อืม ค่ะค่ะตอนนี้มันมีความคืบหน้ามาหลายประเด็นนะคะเมื่อวานนี้คุณโบ ไทรอัมคิงดอมเนี่ยได้เข้าไปพบตำรวจแล้วก็ออกมาแถลงข่าวประโยคนึงที่คุณคุณแตงโมคุณคุณโบเนี่ยพูดขึ้นมาว่าคุณกติกผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโมเนี่ยพูดออกมาไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เธอได้สัมผัสตอนแรกตรงนี้มีส่วนบิดเรื่องของคดีความไปมากขนาดไหนคะ
คือจริงๆผมมองเลยนะคดีเนี่ยครับไม่มีอะไรที่มันจะเป็นความจริงสักอย่างหนึ่งเลยนะฮะไม่ว่าจะเรื่องตั้งแต่ฉี่ท้ายเรือนะครับอันนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับหลายสื่อหลายสำนักก็พิสูจน์กันมาแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องอย่างคุณปอหรือว่าใครก็ตามบนเรือบอกว่าไม่เห็นเลยเนี่ยนะครับลองดูบนเรือนะฮะมันแคบแค่นั้นเองนะครับแล้วคุณปอบอกว่าตัวเองเนี่ยก็มองวิวอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็สนใจแต่วิวเลยไม่ได้สนใจคนแล้วคำพูดที่อันนึงที่ผมสะกิดใจอ่ะเขาบอกว่าคุณโมไม่ใช่คนตัวใหญ่นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเลยมองไม่เห็นซึ่งตรงเนี้ยมันผิดสังเกตเลยแหละนะฮะคุณมองไปข้างหน้าแล้วแตงโมจะอยู่ตรงไหนได้ในส่วนเรือนะครับถ้าไม่อยู่ข้างหน้าก็ต้องอยู่ข้างๆคุณยังไงก็ต้องมองเห็นนะครับดังนั้นในเรื่องเนี่ยผมมองว่าทุกคนเนี่ยนะครับยังไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดนะครับผม
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะในมุมของทนายความคดีนี้ยากขนาดไหนคะ
<laughs> คดีนี้ยากไหมจริงๆผมว่าไม่ยากนะฮะเพราะว่าทุกคนเนี่ยนะครับเอ่อรู้กันอยู่นะครับเพียงแต่ไม่พูดออกมานะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนเนี้ยนะครับผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยน่าจะสอบเค้นนะฮะน่าจะได้พยานหลักฐานอะไรบ้างเพียงแต่ว่าอาจจะเอาผิดได้ไม่ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าปกปิดจริงๆว่าบนเรือบนเรือเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างตรงเนี้ยก็สามารถที่จะพิสูจน์ยากกันหน่อยนะครับผมแต่ในเบื้องต้นเนี่ยในเรื่องของประมาทเนี่ยครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตรงเนี้ยผมว่าคงไม่ยากที่จะเอาผิดในข้อหาเนี่ยครับผม
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะในมุมของคุณรัชพลเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายมองดูรูปการของคดีนี้หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีคำพูดที่เกี่ยวข้องว่ามันมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปเชื่อมโยงนะคะมีการจัดฉากนะคะหรือว่าวางให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกลดทอนเรื่องของโทษให้มันดูเบาลงทั้งการขอขมาคุณแม่ทั้งการรับผิดชอบทั้งการขอบวชต่างๆนานาเหล่านี้ในมุมของทนายวิเคราะห์ยังไงเพิ่มเติมคะ
ในเรื่องนี้ผมมองตั้งแต่แรกนะครับคือเท่าที่ทราบมาเนี่ยเขานัดจะไป meeting กันนะฮะในระหว่างเพื่อนเก่าเนี่ยนะครับแต่ว่าเมื่อดูความสัมพันธ์ของแต่ละคนแล้วเนี่ยคุณเบิร์ดเนี่ยครับคุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในวงการเพื่อนเก่าเลยแล้วคุณมาทำไมนะฮะแล้วคุณปอบอกว่าผมเชิญมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคุณปอเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ผมมองว่าคุณเบิร์ดเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องและไม่น่ามางานนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้นนะฮะแล้วก็การลงเรือครั้งเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องของการไป
ค่ะ ค่ะ อืม
meeting หรอกนะครับน่าจะมีอย่างอื่นมีเหตุอย่างอื่นมากกว่าสมมุติว่าคุณปอชวนคุณเบิร์ดมาล่องเรือนะครับกับคุณปอแล้วก็คุณจ๊อบสามคนแค่เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าคุณเบิร์ดคงไม่มาหรอกนะฮะมีแต่ผู้ชายล้วนอ่ะแต่ว่า
อ่า
ถ้าคุณปอบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีแตงโมเป็นดารามาด้วยเนี่ยผมว่าคุณเบิร์ดเนี่ยเขาน่าจะสนใจที่จะมาในจุดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องเนี่ยผมมองว่ามันเป็นมันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่ที่เรามองที่ว่าจะมานัด meeting กันนะครับ
อืมอืมค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณทนายรัชพลมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเรามองไปข้างหน้านะคุณผู้ชมนะพยายามจะไม่ย้อนไปที่หลังนะคะว่าตกลงแล้วคดีความต่างๆนานาเนี่ยเพราะว่ามันค่อยๆขยับขยับมาคือคืบค่ะแต่คืบทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะจนบางทีเราก็อาจจะไม่ทันใจนะคะแน่นอนว่าตอนนี้ประเด็นที่โถมกระหน่ำเข้ามาโดยเฉพาะหมอปลายพรายกระซิบเจอหนักมากบอกว่าคุณเนี่ยไปหากินกับการตายของคุณแตงโม
ค่ะ เออค่ะ
โอ้อธิบายให้ฟังหน่อยตกลงใช่ไม่ใช่
ก็โดนสหนูได้อะไรอะคะ
อืม
ใช่ไหมต้องถามว่าหนูได้เงินเหรอหนูได้อะไรเขาเรียกหนูไปทำอะไรเหรอก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งมีแต่ความเดือดร้อน
ค่ะ อืม
หนูต้องพูดคำนี้หนูก็เดือดร้อนเหมือนกันคือหนึ่งต้องนั่งตอบคำถามสองคือเราก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วเพราะหนูก็เป็นแฟนคลับพี่แตงโม
ค่ะ
ใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งบางทีเราคุยอย่างเงี้ยพี่นักข่าวโทรมาเราคุยเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่กลับกลายเป็นแบบว่าเหมือนอยู่ดีๆสัมภาษณ์แล้วเอาคลิปไปลงหรือไปเขียนไปทำอะไรอย่างเงี้ยถามว่าหนูก็เสียหายเหมือนกัน
อืมอืมอืม อืม
ใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการได้เสียอะไรพวกเนี้ยหนูไม่ได้อะไรเลย
อืม
เออเสียสุขภาพจิตด้วยนะ
เออเออก็บางคนเขาก็บอกว่าคุณแบบอยากดังดังกว่านี้อีกนะทั้งที่ดังอยู่แล้วเนี่ย
เออ เพื่ออะไรคะ
อืม
<laughs> มันเหนื่อยนะ
อืมอืม
มันเหนื่อยนะคือจริงๆหนูว่าหนูไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ถ้าหนูไม่ได้พูดเรื่องส้มกับแตงโม
อืม
ใช่ไหมคะพอมันมีคำพูดนั้นหนูก็เลยถูกโยงประเด็นไง
เดี๋ยวนิดนึงพี่พี่ฟังอยู่เหมือนกันส้มกับแตงโมตอนนั้นนี่ถามจริงๆว่าใจหมอปลายเนี่ยสื่อถึงเรื่องการเมืองหรือสื่อถึงคุณแตงโมจริง
จ้ะ เออ ค่ะ วันนั้นเขาถามถึงหลายอย่างว่าให้ระวังอะไร
ๆอ่า
ใช่มันก็มีเรื่องเนี้ยเข้ามาเกี่ยวด้วยแต่ปายก็ไม่ได้พูดนะว่า เป็นคนชื่อแตงโมหรือว่าคนอยู่สีแตงโมหรือว่าลูกแตงโมหรือขายแตงโมอะไรอย่างนี้ปายก็ไม่ได้พูดชัดเจนขนาดนั้น
อืม เออเออแล้วแล้วตอนนั้นคือคือคือในในความคิดนี่คืออะไรตั้งใจจะสื่อถึงอะไร
ใช่ ในคิดคือสิ่งที่เห็นคือ พูดก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีก <laughs> ก็ก็คือเห็นเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดดำอ่ะ
<laughs> พูดเถอะ อ่า โอเค
ใช่
อืมแล้วก็แล้วก็คือลึกๆรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันอาจจะมีมีส่วน
มันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแน่นอนแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเราไม่ได้เกี่ยวข้อง
อ่า อืมอืม
เราแค่ทำหน้าที่ของเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือหน้าที่ของของหมอปลายเนี่ยไม่สามารถที่จะชี้ชัดฟันธงไปได้เลยเหรอคือมันมีคนตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ อืม
ว่าหมอปลายเหวี่ยงแหกว้างเหลือเกินทำไมไม่บอกไปเลยล่ะว่าอะไรถึงเจอไม่เจอดีไม่ดียังไงจะได้รู้ทัน
เออหนูมีตรรกะของหนูอยู่แล้วแล้วหนูบอกของหนูมาตั้งแต่หนูเริ่มทำงานแล้วว่าหนูจะไม่พูดอะไรในตัวบุคคลถ้าเจ้าของเขาไม่มาหาหนูเอง
ค่ะ อืม
หนูจะไม่แบบเอาดวงเขามาเปิดมาพูดถ้าคุณแม่พี่แตงโมไม่มาหาหนูหนูก็ไม่พูดเด็ดขาดว่าหนูเห็นอะไรหนูอะไรยังไงหนูก็จะไม่ทำ
ค่ะ อืม อืมอืม
ก็ทำได้แค่ แค่นี้
อืมค่ะ
ดีที่สุดได้แค่นี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราจะไม่ไปสื่อสารกับเจ้าตัวโดยตรง
ใช่
ไม่บอกเขาด้วย
ก็ไม่บอกเพราะว่าก็ไม่ได้รู้จัก ทำได้แค่คือเป็นแฟนคลับกับความเป็นห่วงแล้วก็คือพี่นักข่าวถามมาก็ตอบได้เท่าที่พอจะชี้ได้แค่นั้นเอง
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
มีมีสิ่งที่หมอปลายพูดก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ไม่อยากจะพูดเนาะแต่ว่าต้องต้องต้องพูดอะคือตอนนี้มันมีความไม่ค่อยสบายใจของบรรดาคริสเตียนทั้งหลายนะคะที่ที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยคุณแตงโมเนี่ยเขาถือคริสต์นะเขาถือคริสต์แบบเคร่งด้วยในความเชื่อของชาวคริสต์แล้วเนี่ยเมื่อเสียชีวิตไปจะไปที่โลกหลังความตายทันทีค่ะจะไม่มาสื่อสารอะไรกับเรื่องเหล่านี้หมอปลายอธิบายยังไง
อืม อืม จ้ะ อืม ค่ะ อืม เอ่อการถือคริสต์หรือการถือพุทธหรือถือศาสนาไหนก็ตามมันก็มีเรื่องของโลกแห่งวิญญาณอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยไม่มีใครเห็น ยกเว้นแต่คนที่มี sixth sense จริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไป ไปคงไม่พูดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าไปเห็น อยู่คนเดียวแต่ไปคิดว่าหลายๆคนก็เห็นเพื่อนของพี่แตงโมก็คงจะสัมผัสได้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ว่ามี
เออค่ะค่ะค่ะคือคือดิฉันเห็นเห็นปฏิกิริยาของชาวคริสเตียนเนี่ยจริงๆเขาส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ต้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เขาอาจจะไม่ค่อยโอเคในมุมที่ว่าบอกคุณแตงโมเนี่ยมาเข้าจะพยายามเข้าร่างของของหมอปลาย
ใช่ อืม ค่ะ อืม คือคือบอกว่า ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมานะ
ค่ะค่ะ
คือสื่อพยายามที่จะบอกว่าพี่หนูช่วยอะไรพี่ได้
อ่า
พี่บอกหนู เผื่อหนูทำอะไรให้ได้บ้าง
อืม อืม
มันมีการพูดแบบนี้จากปากของหนู ที่หนูบอกท่านโยม
ค่ะ
หนูจุดธูปบอกว่าเออ อยากบอกอะไรบอก
ค่ะ
เผื่อจะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
มันถึงมีเหตุว่า เออ มีเรื่องของการสั่น เรื่องพยายามจะเข้า แต่โดยปกติหนูก็จะไม่ทำอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะคือโดยโดยทั่วๆไปหมอปลายจะไม่ได้ไม่ได้มาทางทางนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ คือปายอะเป็นร่างทรง
อ่า
ปายเป็นร่างทรง แต่ปายจะไม่ให้ผีหรือว่าดวงวิญญาณอื่นๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่างโดยที่ไม่จำเป็นเด็ดขาด
ค่ะ
จะแค่สื่อหรือให้เข้ามาใกล้ที่สุดเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะส่วนตัวหมอปลายเชื่อในกระบวนการยุติธรรมมากขนาดไหน
ใช่ อืม <laughs> เอาตรงๆ คือเชื่อแหละ แต่ว่ารู้ว่าช้า มันไม่ทันใจ
อืม
มันเลยเป็นความรู้สึกที่ว่า
อืม
บางครั้งเราก็คิดกันไปต่างๆนานา
ค่ะ
ว่าตกลงจริงไม่จริง มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไงโดยสุดท้ายแล้วอ่ะ กระบวนการยุติธรรมมันก็คือบท พิสูจน์สำหรับ โลกในการมีชีวิตของเราว่าเราถูกหรือเราผิด
อืมค่ะค่ะค่ะหมอปลายบอกก่อนหน้านี้ว่าความจริงจะปรากฏในไม่ช้าคำว่าในไม่ช้าของหมอปลายตอนแรกคนก็คาดคะเนกันว่ามันน่าจะเป็นในสัปดาห์นี้แหละที่หมอปลายพูดเอาไว้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตกลงแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างไหมหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะยังไม่เห็นอะไรเลย
เห็นค่ะ ยังไงก็เห็นแน่นอน คือไปเพิ่งพูดไปไม่กี่วันนี้เองเนาะ ถ้านับน่าจะประมาณสอง
ใช่
สองวันสามวันเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ก็ยังมีเวลาอยู่ แล้วก็ตอนนี้เริ่มมี มีใครหลายๆคนเริ่มออกมาพูด เริ่มจับสังเกตได้แล้วว่ามีความที่
อืม
เอ่อ พูดไม่ตรง พูดไม่ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ปายคิดว่านักสืบโซเชียลนี่แหละจะช่วยทำให้ทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น
อืมอืมอืมพอพูดอย่างนี้รู้สึกว่าเหมือนกับว่า กระบวนการยุติธรรมอาจจะพึ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
หนูไม่ได้พูดแล้ว <laughs> แม่ว่า
<laughs> ไม่เพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสเยอะมากคุณผู้ชมนะด้านหนึ่งคือด้านของนักสืบโซเชียล
อืม ค่ะ
นะ จนบางทีเราต้องพยายามอธิบายในรายการหลายๆครั้งนะคุณผู้ชมว่าดิฉันเองหรือว่าทุกคนยังคงเชื่อในกระบวนการยุติธรรมอยู่
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพียงแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้คุณผู้ชมว่ามันมีกระบวนการต่างๆที่กว่าจะไปถึงนิติวิทยาศาสตร์คือนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่หลอกลวงทุกอย่างคือไม่ใช่การคาดเดาค่ะแต่กระบวนการกว่าจะนำไปสู่นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็เกิดการตั้งคำถามเช่นเอ๊ะเรือที่คุณสามารถที่จะยึดเอาไว้ได้ในวันแรกทำไมถึงไม่ยึดล่ะนะแล้วก็มีการตั้งคำถามต่อทำไม
อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม อ่า
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงมีความเกี่ยวข้องพัวพันกับบรรดาคนมีสีชั้นผู้ใหญ่จริงไหมนะคะคือจริงไม่จริงทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การพิสูจน์การตรวจสอบเท่านั้นเพียงแต่ว่าณเวลานี้คดีนี้เป็นคดีใหญ่นะแล้วคนต้องการคำตอบอย่างเร็วซึ่งดิฉันว่าจริงๆแล้วเราไปเร่งเขาก็ไม่ได้ค่ะต้องปล่อยให้ตำรวจทำงานนะตามหน้าที่ถูกไหมใช่ไหมหมอปลายคิดอย่างนั้นไหมใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะใช่ ใช่คือคือพอทุกคนเนี่ยต้องการความเร็วไง ด้วยความใจร้อน
อ่า
มันก็เลยถึงมาถึงร่างทรงมาถึงหมอผี
อืม
เสร็จพอมาถึงร่างทรงปุ๊บร่างทรงโดนกระหน่ำเละอีกเพราะว่าคำตอบก็ไม่ถูกใจ มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่าข่าวมันไม่จบสักทีแทนที่เราจะปล่อยให้ตำรวจเนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็โฟกัสตรงนั้นน่ะแปลว่าน่าจะดีกว่าไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
อืม
ณ เวลานี้คุณปลายยังสามารถสื่อสารคุณแตงโมได้อยู่ไหมคะ
คือไม่สื่อแล้วค่ะ
ไม่สื่อแล้ว
ต้องใช้คำนี้ว่าขอไม่สื่อและขอไม่ยุ่ง
อืม
ใช่เพราะว่าหนึ่งทุกคนบอกว่าพูดไปก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์จริงๆ
อืม
ใช่ทุกอย่างรอให้กระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสินดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็เออถ้าพี่เขาจะมาสื่อจริงๆก็ไปสื่อคนที่เขามาว่าเลยว่ามันไม่มีเรื่องของวิญญาณอะไรในโลกนี้ไปตรงนู้นให้เขารู้กันเลยว่าอ้าวมันเป็นยังไง
อืม ค่ะค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันขอ ขอวกกลับมานิดนึง วันนั้นที่ ที่หมอปลายพูดถึง
อืม
การบาดเจ็บรู้สึกเจ็บปวดของคุณแตงโมที่ที่ศีรษะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งดิฉัน ดิฉันยืนยันนะคุณผู้ชมว่าการเจ็บที่ศีรษะเนี่ยมันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเจ็บจากอะไรนะคะหนึ่งคือถูกคนทำร้ายก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับตำรวจจะไปหาข้อมูลต่างๆนานา สอง หัวมันอาจจะไปกระแทกกับบางสิ่งบางอย่าง
ใช่อะไรหรือเปล่าค่ะ
ที่อยู่ในน้ำก็ได้นะ
ใช
เพราะฉะนั้น่เนี่ยไม่ได้ฟันธงเพียงแต่วันนั้นเนี่ยสิ่งที่หมอปลายพูดไปว่าให้ไปตรวจสอบที่ศีรษะหน่อย
คือหนูเห็นให้ไปตรวจตรงนี้หน่อยเพราะว่าที่สื่อวันนั้นคือรู้สึกเหมือนเจ็บตรงเนี้ย
อ่า อ่าอ่า
ใช่
แต่ก็ไม่ได้ชัดเจน
ก็หนูรู้สึกแบบนั้นอะ
เออ
หนูไม่ได้ไปพิสูจน์ศพอะแล้วหนูก็ไม่ได้เห็นด้วย
เออ
ใช่หนูรู้หนูสื่อจากวิญญาณเนี่ย
นะ เออเพราะฉะนั้นรู้อย่างเดียวว่าเขาเจ็บแต่ไม่รู้ว่าเขาเจ็บจากอะไร
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อว่าเออจะอะไรยังไงยังไงคือจริงๆสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมทำได้แต่มันก็คือเป็นวิธีที่มันเป็นวิธีโบราณอะ
อ่า ค่ะ อืม อืมอืม
แล้วมันพิสูจน์ไม่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่
เอ่อ ตอนนั้นหมอปลายเตือนคนเกิดเดือนกันยา ซึ่งก็คือคุณแตงโมนี่แหละที่เกิดเดือนกันยายนใช่ไหมฮะแล้วเตือนเรื่องของการเดินทางทางเรือทางน้ำด้วยนะคะณ
อืม ค่ะ อืม
เวลานี้คนที่เกิดเดือนกันยายนหมดเคราะห์หมดโศกไปหรือยัง
จริงๆแล้วเนี่ยไปพูดพูดเดือนกันยามันอาจจะไม่ใช่แค่คุณแตงโมคนเดียว
อ่า
อาจจะมีอีกหลายๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญกรวดน้ำเอาไว้ปลอดภัยสุดแล้วก็เตือนไว้ทั้งเรื่องน้ำและอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือระวังเอาไว้แค่นั้นเอง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะเดือนอื่นๆล่ะคะ
จ้ะ
คนที่เกิดเดือนอื่นๆมีใครที่ต้องระวังไหมตอนช่วงนี้
เออก็ยังมีช่วงเดือนคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมค่ะใช่
อืมพฤษภา อันนี้ อันนี้คือให้ระวังใน ในส่วนไหนฮะ
ก็เรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องของความประมาทค่ะแต่นี้น่าจะเป็นด้วยตัวเองมากกว่า
ค่ะ อ่า ค่ะแล้วคนวงการบันเทิงล่ะคะ
ค่ะ
มี มีคำเตือนอะไรมาเพิ่มเติมไหม
ดูแลสุขภาพค่ะ
สุขภาพ ไม่ไม่ใช่โควิดใช่ไหม
ใช่
หรือว่าอื่นๆด้วย
ก็ด้วยแล้วก็เรื่องของเอ่ออายุที่มากแล้วแล้วก็โรคประจำตัวที่ที่เป็นมาพอสมควรแล้วก็หยุดการรักษาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื
อืม
ม แสดงว่าต้องเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เอ่อ การสูญเสียมันอาจจะมีเกิดขึ้นอีกได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพักกันก่อนคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ จะกลับมาคุยกันต่อนะคะ อีกมุมนึงจะไปดูที่สภ.เมืองนนทบุรีด้วยนะคะ ว่าความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้างช่วงหน้าค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะไปที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะคุณปริวัติ บุพศิรินะคะทีมข่าวของเราเกาะติดอยู่ที่นั่นนะคะเชิญค่ะคุณปริวัติคะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณศิริครับณขณะนี้นะครับผมอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีครับซึ่งเบื้องต้นกรณีของนางเอกสาวแตงโมภัทรธิดานะครับที่ตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนเสียชีวิตนะครับณขณะนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่ามีการสอบพยานไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ปากซึ่งเมื่อวานนี้นะครับมีการสอบพยานแวดล้อมไปเพิ่มอีกแปดปากซึ่งจากที่ทางเราได้มีการสืบข้อมูลมานะครับพบว่าแปดปากนั้นประกอบไปด้วยหนึ่งคือเจ้าของอู่เรือ เอ็น บี ซี นะครับสองลูกน้องของนายปอสามคือฮิปโปเพื่อนสนิทของแตงโมและคนสุดท้ายนะครับที่เราได้ข้อมูลมาก็คือคุณโบทีเคที่ออกมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนเมื่อคืนนี้นะครับจากปมที่ทางคุณโบทีเคนั้นได้มีการออกมาพูดกับสื่อมวลชนเมื่อคืนนี้ตอบคำถามถึงประเด็นต่างๆที่ทางสังคมรวมถึงชาวเน็ตได้มีการตั้งคำถามต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ภาพคู่ของกติกและแตงโมในวันเกิดเหตุลงบน ไอ จี ส่วนตัวรวมถึงการที่กติกนั้นได้มีการโทรมาหาคุณโบทีเคในวันเกิดเหตุนั้นนะครับก็มีการตอบคำถามไปต่างๆแล้วตามที่คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทิ้งท้ายนะครับที่ทางคุณโบทิ้งท้ายพูดถึงกระติกผู้จัดการส่วนตัวนั่นก็คือความจริงจะปกป้องคุณได้ซึ่งคำนี้ครับทำให้สังคมนั้นจับตานะครับว่ากระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนั้นอาจจะต้องเดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองนนทบุรีนี้หรือไม่ประกอบกับว่าประเด็นในเรื่องของคลิปสุดท้ายของแตงโมที่อยู่บนเรือนะครับก่อนที่จะพลัดตกลงไปนั้น
ค่ะ
คลิปนั้นนะครับช่วงท้ายๆของคลิปก็จะมีเหมือนเป็นเสียงของผู้ชายที่เล็ดลอดเข้ามาแทรกเข้ามานะครับทางเมื่อวานนี้ก็ทางชุดพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีก็ได้มีการโทรไปสอบถามทางกระติกผู้จัดการส่วนตัวแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับคำตอบใดๆดังนั้นแล้วเนี่ยทางตำรวจก็อาจจะมีการเตรียมเพื่อที่จะเรียกกระติกผู้จัดการส่วนตัวนั้นเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยเช่นกันครับแต่สิ่งหนึ่งณขณะนี้นะครับที่ได้รับการยืนยันชัดเจนแล้วนั่นก็คือทนายตั้มหรือทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางทนายนั้นได้เดินทางไปที่อู่เรือ เอ็น บี ซี และมีการระบุว่าบาดแผลบริเวณต้นขาของแตงโมที่เป็นแผลยาวๆใหญ่ๆนะครับอาจจะเกิดจาก ฟินหรือหางเสือซึ่งในวันนี้เองเนี่ยทางตำรวจก็ได้มีการเชิญทนายตั้มเข้ามาให้ปากคำที่นี่แต่จะเข้ามาในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาและเราก็ได้รับการยืนยันจากทนายตั้มแล้วนะครับว่าจะเดินทางมาที่นี่ด้วยนะครับก็ต้องจับตานะครับว่าในช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับว่าจะมีใครมาให้ปากคำเพิ่มเติมบ้างแต่ล่าสุดนะครับทางเราก็ได้มีการทางเราก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าณขณะนี้ในส่วนของเมียนายโรเบิร์ตซึ่งเป็นคนที่
ค่ะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ระบุว่าในวันเกิดเหตุที่แตงโมตกเรือลงไปนั้นนายโรเบิร์ตเป็นคนขับเรือ
ค่ะ อืม
ซึ่งณขณะนี้เมียของนายโรเบิร์ตกำลังให้ปากคำตำรวจอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ในจังหวะที่ทางเมียของนายโรเบิร์ตได้เดินทางมาที่นี่นั้นไม่มีใครพบตัวนะครับเนื่องจากว่าเข้าประตูด้านหลังของสภ.นะครับก็ต้องตามต่อนะครับว่า
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในการเรียกพยานแวดล้อมต่างๆเข้ามาให้ปากคำ จะมีใครมาเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งประเด็นถัดไป ตำรวจก็ยังคงตรวจสอบและรอผลการชันสูตรนะครับจากทางนิติเวชรวมถึงทางพิสูจน์หลักฐานในเรื่องของคราบปัสสาวะบริเวณท้ายเรือรวมถึงบาดแผลของทางแตงโมนะครับว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แท้ที่จริงแล้วเนี่ยบาดแผลนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณปริวัติค่ะ ค่ะ
ครับคุณวรรณศิริครับ
ค่ะ ถ้าพูดภาพรวมตอนนี้คือทุกอย่างอยู่ในกระบวนการการตรวจสอบการรอทั้งนั้นแล้วนะคุณผู้ชมนะ จะเป็นคลิปเสียงต่างๆที่คุณแตงโมร้องเพลงว่ามีเสียงผู้ชายหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ อีกด้านหนึ่งที่มีคนแชร์กันเยอะมากก็คือกรณีวันที่ไปขอโทษคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย มีคนแชร์กันว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะคะหนึ่งคนที่ไปขอโทษเนี่ยเขามีฝาแฝด และคนที่เข้าไปขอโทษเนี่ยเป็นฝาแฝดของคุณโรเบิร์ตไม่ใช่ตัวจริงนะคะอันนี้ประเด็นนี้ยังไม่สามารถฟันธงได้ตำรวจบอกว่ารับเรื่องละเดี๋ยวขอไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวว่ากันนะคะกลับมาที่หมอปลายกันค่ะกลับมาที่หมอปลายกันหน่อยนะคุยเรื่องอื่นกันบ้างนะคุยเรื่องอื่นกันบ้างนะคะภาพรวมของดวงเมืองเป็นยังไงหลังจากนี้ไปเห็นบอกว่าพฤษภาไปจนถึงกลางปีปลายปีเนี่ยมันน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงชัดเจนอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็น่าจะเห็นเรื่องของการรวมตัว แล้วก็ภายในก็น่าจะ set up ทุกอย่างเกือบจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วแหละ เพียงแต่เราประชาชนเนี่ยจะทราบอะไรกันแค่ไหน
ยังไงอะคะเราเราประชาชนทราบกันแค่ไหนคือเขาคุยกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
เท่านั้นเอง เออภายในน่าจะ อืมภายในน่าจะจัดอะไรกัน เอาจากที่ที่เห็นในภาพเฉยๆนะคะ ไม่ได้อยู่ไปไม่ได้รู้จักผู้ใหญ่อะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในภาพที่เห็นคือจะมีการรวมตัวรวมกลุ่มแยกก๊กแยกเหล่าชัดเจน
เออเออยังยังเป็นก๊กเหล่าเดิมๆไหมคะที่เห็นภาพ
ค่ะ เออ เปลี่ยนแปลงแบบน่าตกใจเหมือนกันค่ะ
เปลี่ยนแปลงแบบน่าตกใจ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วหัวสุดนี่คือเปลี่ยนไหมคะ
ปีนี้น่าจะ
ปีนี้น่าจะ ค้างไว้แค่นั้นนะมาถึงเรื่องของยูเครนรัสเซียเรื่องของสงคราม
เออ
ประเทศไทยจะกระทบขนาดไหน
เอ่อถามว่ากระทบขนาดไหนอาจจะต้องมีการเลือกฝั่งนิดนึงแต่ยังไม่ใช่ของยูเครนกับรัสเซียน่าจะเป็นอีกช่วงหนึ่ง
อืมอืมอืม
น่าจะเป็นอีกช่วงหนึ่งช่วงช่วงระหว่างการเปลี่ยนถ่ายให้เลือกระหว่าง
ค่ะ
ผมทองกับผมดำ
ให้เลือกระหว่างผมทองกับผมดำ
ใช่หรือเป็นกลางแนะนำว่าเป็นกลางดีที่สุดปลอดภัยกว่า
อ่า อ่า เออนะคะแล้วแล้วแล้วเศรษฐกิจประชาชนหลังจากนี้ไปประชาชนคนไทยจะเป็นยังไงต่อ
เอ่ อ
ดีขึ้นบ้างไหมจากสถานการณ์ทั้งโควิดทั้งเรื่องของข้าวยากหมากแพงทั้งหลาย
ดูแล้วดีขึ้นค่ะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่สุด
ค่ะช่วงไหนถึงจะดีขึ้นคะ
ใช่ เอ่อจริงๆพฤษภาคมควรจะดีขึ้นแบบแบบชัดเจนอะนะคะหลายๆคนที่เคยมีปัญหาอยู่ก็จะเห็นว่าเริ่มค้าขายได้เริ่ม
ค่ะ อ่า
เริ่มกลับมามีธุรกิจเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้แต่หลังจากนั้นก็จะมีเหตุอะไรที่ทำให้ต้องหยุดชะงักไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะค่ะภาพรวมเตือนอะไรเตือนอะไรประชาชนคนไทยหน่อย
ใช่ ยังอยากให้เตือนในเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
อยากให้เกาะงานของตัวเองเอาไว้ให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็อาชีพที่บอกว่าอยากไปเป็นนายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำไปหาเงินเองก่อนหยุดไว้ก่อน
อืม
เกาะงานประจำแล้วค่อยหาพาร์ทไทม์เสริมแล้วก็อะไรที่เสี่ยงเงินจับไม่ได้ของจับไม่ได้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขา
ค่ะ อ่า
เลือกทุกอย่างที่จับต้องได้อันนี้ปลอดภัยที่สุด
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณหมอปลายมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะดีค่ะ
เคลียร์กันชัดเจนนะคะคุณผู้ชมคะด้านหนึ่งนะคะวันนี้ดิฉันบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนกลัวทัวร์ลงเหลือเกินนะคะยอมรับเลยค่ะคือด้านหนึ่งคนเชื่อทางด้านเหนือธรรมชาติด้านหนึ่งคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ท้ายที่สุดแล้วอยู่ในสังคมเดียวกันคุณผู้ชมคะมันต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันเราคนจะเชื่อก็เชื่อไปไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแต่โจมตีกันไม่ได้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องความคิดส่วนบุคคลนะก็ว่ากันนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ